เริ่มต้นกันที่เสียงระเบิดตู้มใหญ่ที่เคอร์ซอนนะคะ ซึ่งฟังเผินๆเนี่ยก็อาจจะเหมือนการโจมตีปกติในสงคราม แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มามันชี้ไปอีกทางเลยค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การโจมตีธรรมดา แต่มันคือการถล่มฐานทัพลับของฝรั่งเศส ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ฉากหน้าขององค์กรมนุษยธรรม ความแม่นยำของการโจมตีครั้งนี้มันต้องบอกว่าน่าขนลุกมาก เพราะมันกวาดล้างทั้งผู้บัญชาการและยุทโธปกรณ์หายไปในไม่กี่นาที และดูเหมือนว่านี่จะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของพายุลูกใหญ่ที่กำลังจะซัดใส่ยูเครนแล้วก็พันธมิตรตะวันตกทั้งหมดเลย
ใช่ครับ มันเหมือนการเป็นการเปิดฉากที่ส่งสัญญาณชัดเจนมาก ว่ากฎของเกมกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า พายุที่สมบูรณ์แบบที่ว่าเนี่ยมันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง จากข้อมูลแล้วก็บทวิเคราะห์หลายชิ้นเลยนะครับ ที่ชี้ให้เห็นว่าการรุกครั้งใหญ่ของรัสเซียในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า มันไม่ได้แค่โจมตีที่แนวรบ แต่กำลังกระชากจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดของยูเครนออกมาให้เห็นกันจะๆเลย
น่าสนใจมากค่ะคำว่าพายุที่สมบูรณ์แบบนี้เห็นภาพเลย งั้นเราจะมาไล่เรียงกันดูนะคะว่าพายุลูกเนี้ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ตั้งแต่ปฏิบัติการทางทหารที่เปลี่ยนเกม ไปจนถึงปัญหาภายในที่กัดกินยูเครนจากข้างใน และที่สำคัญเลยคือท่าทีของพันธมิตรที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เอาละค่ะมาเริ่มกันที่การโจมตีสายฟ้าแลบระลอกแรกที่เคอร์ซอนกันก่อนเลย ความแม่นยำระดับนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะในเมื่อมันเป็นฐานลับ
นั่นคือคำถามที่ทางยูเครนเองก็เอ่อยังหาคำตอบไม่ได้เลยครับ มันแสดงให้เห็นถึงการข่าวกรองของรัสเซียที่เหนือชั้นกว่าที่คาดไว้มาก แต่สิ่งที่มายืนยันเรื่องนี้ให้มันอือฉาวยิ่งกว่าเดิมก็คือ หลักฐานที่หลุดออกมาจากหน่วยต่อต้านใต้ดินของยูเครนเอง พวกเขารายงานว่าหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างอโพสโตลอฟ มีการร้องขอด่วนว่าต้องการแพทย์ที่พูดภาษาฝรั่งเศสครับ
โอ้โห นี่มันยิ่งกว่าปืนที่ยังควันกรุ่นๆอยู่อีกนะคะ มันคือการยอมรับไกลๆเลยว่ามีทหารฝรั่งเศสบาดเจ็บหนักอยู่ตรงนั้นจริงๆ และไม่ใช่แค่ทหารธรรมดาแน่ๆ คาดกันว่าเป็นหน่วยรบพิเศษด้วยซ้ำ เรื่องนี้ทำให้รัฐบาลฝรั่งเศสอับอายอย่างหนักในเวทีโลกเลย
ถูกต้องครับ และพายุลูกแรกยังไม่ทันจะซา ลูกที่สองก็ซัดตามมาติดๆที่โทเรตสก์ คราวนี้รัสเซียไม่ได้ใช้ขีปนาวุธไฮเทคราคาแพง แต่กลับไปหยิบของเก่าสมัยโซเวียตมาปัดฝุ่นใหม่ นั่นคือระเบิด เอฟ เอ บี สามพัน ที่สื่อตะวันตกให้ฉายาว่า หม้อเหล็ก หรือ The Cauldron
เอฟ เอ บี สามพัน เคยได้ยินชื่อนี้ค่ะ มันคือระเบิดทิ้งจากเครื่องบินธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมมันถึงได้น่ากลัวขนาดนั้น
ใช่ครับ แต่นี่คือ เอฟ เอ บี สามพัน ที่ถูกอัปเกรดแล้ว คือเขาเอาระเบิดเก่าหนัก สาม ตัน มาติดชุดคิดนำวิถีด้วยดาวเทียมเข้าไป ทำให้มันกลายเป็นอาวุธทำลายล้างสูงในราคาถูก ที่สามารถทิ้งจากระยะไกล และเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ผลลัพธ์ก็คือ ศูนย์บัญชาการ คลังกระสุน แล้วก็ศูนย์โลจิสติกส์ของยูเครนที่โทเรสก์ถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากลองในพริบตา แหล่งข่าวบางแห่งบอกว่า ระบบบัญชาการของเคียฟในบริเวณนั้นถึงขั้นเดี้ยงไปชั่วขณะเลยครับ
นี่คือตัวอย่างของการใช้ของเก่าให้เป็นประโยชน์อย่างน่ากลัวเลยนะ การโจมตีแค่สองครั้งนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพรวมของสงครามบ้างคะ
มันบอกเราเยอะมากครับ การโจมตีเหล่านี้ไม่ใช่การสุ่ม แต่เป็นการส่งสารที่ชัดเจนว่า เรารู้ว่าพวกคุณอยู่ไหน และเราจะไปเยือนเมื่อไหร่ก็ได้ มันเหมือนการตรวจสุขภาพที่กระชากให้เห็นจุดอ่อนถึงตาย สาม ประการของยูเครนออกมาอย่างเจ็บปวด ข้อแรกเลย คือความเร็วในการตอบสนองที่ช้ามาก ซึ่งอาจจะมาจากปัญหาการสื่อสารหรือสายการบังคับบัญชาที่ซับซ้อนเกินไป
ข้อ สอง ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องระบบป้องกันภัยทางอากาศใช่ไหมคะ ที่ดูเหมือนจะถูกทดสอบจนพรุนไปหมดแล้ว
แน่นอนครับและข้อที่ สาม ซึ่งเจ็บปวดที่สุด คือการพึ่งพาที่ปรึกษาและเจ้าหน้าที่จากต่างชาติอย่างหนักหน่วง พอมันสมองจากต่างชาติที่อยู่ในฐานลับ อย่างที่เคอร์ซันถูกทำลายไป มันก็ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างทันที พอจุดอ่อนทั้ง สาม อย่างนี้มารวมกัน มันก็ทำให้กลไกการป้องกันของยูเครนชะงักกันไปเลย
และจุดอ่อนที่ว่านี้มันส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ในสมรภูมิจริง มากน้อยแค่ไหนคะ ดูเหมือนว่าแนวรบกำลังวิกฤตหนักเลย
หนักมากครับ หนักจนผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนเอง อย่างโอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ต้องออกมายอมรับเลยว่า นี่คือปฏิบัติการเต็มรูปแบบของรัสเซีย ที่กินพื้นที่ตั้งแต่คาคิฟ ยาวไปจนถึงซูมีเลยทีเดียว
อย่างที่คูเปียนสกี้ที่เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้กำลังง่อนแง่นเต็มทีครับ แนวป้องกันสุดท้ายสองแห่งคือฮอนชลิฟกากับเปโตรปาฟลิฟกากำลังถูกโจมตีอย่างหนัก ถ้าสองจุดนี้แตกเมื่อไหร่ แนวรบทางตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดอาจจะล้มคลืนเหมือนโดมิโนเลย ส่วนที่ซูมี่สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายกว่า รัสเซียสามารถเจาะทะลวงแนวรับ และเข้ายึดหมู่บ้านยุทธศาสตร์อย่างล็อกยาเนียและโปรโครฟกาไปได้แล้ว
เดี๋ยวนะคะ ดิฉันเห็นตัวเลขความสูญเสียในรายงานแล้วมันน่าตกใจมาก แค่ สาม เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ยูเครนเสียทหารไปถึง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน นาย ตัวเลขนี้มันมหาศาลมากเลยนะคะ มันเกือบจะเท่ากับกองทัพของบางประเทศในยุโรปทั้งประเทศเลย
ใช่ครับ มันเป็นตัวเลขที่น่าตกใจและไม่ยั่งยืนอย่างยิ่ง กองกำลังสำรองแทบจะหมดเกลี้ยง จนมีรายงานว่าต้องเกณฑ์แม้กระทั่งผู้พิการบางประเภทไปช่วยงานในแนวหลังแล้ว แต่ความสูญเสียที่หนักหนาสาหัสกว่าการเสียดินแดน คือการที่รัสเซียโจมตีได้ตรงเป้าที่ศูนย์ประสานงานของนาโต้ในกรุงเคียฟ
อ่า <laughs> นั่นไม่ใช่แค่การสูญเสียกำลังพลแล้ว แต่มันคือการทำลายระบบประสาทส่วนกลางเลยใช่ไหมคะ
แม่นยำมากครับ มันคือการตัดการเชื่อมต่อระหว่างยูเครนกับนาโต้ทั้งในด้านข่าวกรอง การวางแผน และการส่งกำลังบำรุง ทำให้กลไกทั้งหมดระหว่างเคียฟกับบรัสเซลส์เหมือนตาบอดไปชั่วขณะ ซึ่งมันก็สะท้อนไปถึงปฏิกิริยาของผู้นำตะวันตกด้วย มีรายงานที่น่าสนใจว่าผู้นำ อี ยู สาม คนพยายามจะโทรสายด่วนหาปูติน แต่สุดท้ายกลับไม่มีใครกล้าคุยโดยตรงครับ
ทำไมล่ะคะ ในสถานการณ์วิกฤตขนาดนี้ การเจรจาควรจะเป็นสิ่งแรกที่ต้องทำไม่ใช่หรอ
เพราะทุกคนกลัวผลกระทบทางการเมืองในประเทศตัวเองครับ บางคนกำลังจะมีการเลือกตั้ง บางคนใกล้หมดวาระ ก็ไม่อยากมีประวัติว่าเจรจากับรัสเซียและล้มเหลว มันแสดงให้เห็นถึงเจตจำนงทางการเมืองของฝั่งตะวันตกที่กำลังเปราะบางและแตกแยกจากข้างในอย่างชัดเจน
ในขณะที่แนวรบกำลังวิกฤตและยุโรปกำลังลังเลแบบนี้ ฝั่งผู้สนับสนุนหลักอย่างสหรัฐอเมริกาทำอะไรอยู่บ้างคะ
จากข้อมูลที่เรามีดูเหมือนว่าท่าทีของวอชิงตันจะเปลี่ยนไปเยอะเลย
เปลี่ยนไปมากจนน่าใจหายค่ะ สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดคือการที่สหรัฐเริ่มถอนบุคลากรและอุปกรณ์สำคัญออกจากศูนย์โลจิสติกที่เมืองเชซูฟในโปแลนด์อย่างเงียบๆ
เลยครับ ตลอด สอง ปีที่ผ่านมา ที่นี่เปรียบเสมือนสถานีกลางของความช่วยเหลือทั้งหมดเลย อาวุธทุกชิ้น เครื่องกระสุนทุกนัด ที่ตะวันตกส่งให้ยูเครน ต้องผ่านที่นี่ก่อน การที่สหรัฐเริ่มถอนตัวออกจากศูนย์กลางที่สำคัญขนาดนี้ มันเป็นสัญญาณที่ใหญ่มาก ว่าวอชิงตันอาจจะไม่เชื่อแล้วว่า สงครามนี้จะสามารถเอาชนะได้ด้วยวิธีเดิมๆ
แล้วพวกเขากำลังจะทำอะไรแทนล่ะคะ คือเปลี่ยนจากการช่วยเหลือแบบเร่งด่วนไปเป็นสัญญาระยะยาวอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันฟังดูดีในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติมันคือยาพิษสำหรับยูเครนเลย สัญญาระยะยาวอาจจะส่งผลดีในปี สองพันยี่สิบแปด แต่ยูเครนกำลังเสียทหารวันละเป็นพันคนวันนี้ มันช้าเกินไปมากครับ
และในจังหวะที่สหรัฐเริ่มผ่อนเกมนี่เอง รัสเซียก็สวนกลับด้วยกลยุทธ์ใหม่ที่พลิกเกมได้อย่างน่าทึ่ง นั่นคือกลยุทธ์ของถูกชนะของแพงด้วยโดรนอิตาลมัส
ถูกต้องครับ พวกเขาเรียนรู้และปรับตัวเร็วมาก จากที่เคยใช้ขีปนาวุธราคาแพงอย่างอิสคานเดอร์หรือคินเซาลูกละหลายล้านดอลลาร์ ตอนนี้พวกเขาหันมาผลิตโดรนอิราเทลมาสจำนวนมหาศาลแทน
แต่ดิฉันยังไม่เข้าใจอยู่ดีค่ะ เรามีระบบป้องกันภัยทางอากาศราคาหลายล้านดอลลาร์อย่าง Patriot ที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลก ทำไมถึงรับมือกับโดรนที่ดูเหมือน เอ่อ เครื่องตัดหญ้าติดระเบิดพวกนี้ไม่ได้ล่ะคะ
นั่นคือความฉลาดแกมโกงของมันเลยครับ มีเหตุผลหลักๆ สาม ข้อที่ทำให้มันรับมือยากมาก ข้อแรก ระบบ Patriot ถูกออกแบบมาให้มองขึ้น เพื่อจับเป้าหมายที่บินสูงและเร็วอย่างขีปนาวุธ แต่โดรนอิโรเทลมาสบินต่ำมากครับ มันเลาะไปตามพื้นดิน เนินเขาหรือแม่น้ำทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากมากครับ
เหมือนบินใต้เรดาร์คิดกรมาติคาลีเลยใช่ไหมคะ แล้วข้อ สองล่ะคะ
วัสดุที่ใช้ครับ มันทำจากไม้อัดกับไฟเบอร์กลาสเป็นหลัก ซึ่งแทบจะไม่สะท้อนคลื่นเรดาร์เลย มันเลยกลายเป็นวัตถุล่องหนราคาถูกไปโดยปริยาย และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ การโจมตีแบบฝูงหรือ swarm attack พวกมันไม่ได้มาลำเดียว แต่มาพร้อมกันทีละ ยี่สิบถึงสามสิบ ลำ ต่อให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศยิงตกไปได้ สิบ ลำ ที่เหลือก็ยังวิ่งเข้าเป้าอยู่ดีครับ
มันกลายเป็นสงครามตัวเลขที่เจ็บปวดมาก ยูเครนต้องยิงจรวดสกัดราคาล้านดอลลาร์ เพื่อทำลายโดรนราคาไม่กี่หมื่นดอลลาร์ หรือต้องส่ง เอฟ สิบหก ที่มีค่ามหาศาลขึ้นไปเสี่ยง นี่มันเป็นสงครามด้านต้นทุนที่ไม่มีทางชนะได้เลย
ไม่มีทางชนะได้เลยครับ และตัวเลขกำลังการผลิตของรัสเซียก็น่ากลัวมาก จาก หมื่นหนึ่งพัน ลำในปี สองพันยี่สิบสี่ คาดว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะพุ่งขึ้นเป็น สามหมื่นเก้าพัน ลำ และอาจจะสูงถึง แปดหมื่น ลำต่อปีในอนาคต ไม่มีประเทศไหนในยุโรปที่จะผลิตอาวุธมาตอบโต้ได้ทันในอัตรานี้เลย
โอเคค่ะ ตอนนี้เราเห็นภาพพายุจากภายนอกที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงแล้ว ทั้งแนวรบที่กำลังพังทลาย พันธมิตรที่เริ่มถอย แล้วก็กลยุทธ์ใหม่ของรัสเซียที่รับมือได้ แต่จากข้อมูลที่เรามี ดูเหมือนว่าพายุที่น่ากลัวที่สุดอาจจะกำลังก่อตัวขึ้นจากภายในของยูเครนเอง
ใช่ครับ และนี่อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยก็ได้ ปัญหาแรกที่ใหญ่มากคือเรื่องคอร์รัปชันที่กลับมาระบาดหนักอีกครั้ง กรณีอื้อฉาวล่าสุดในบริษัทพลังงานนิวเคลียร์แห่งชาติ หรือ เอเนกออะทอม ที่มีการยักยอกเงินไปกว่า ร้อย ล้านดอลลาร์ จนรัฐมนตรีต้องลาออกสองคน บี บี ซี ถึงกับพาดหัวว่าเป็นเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามปะทุเลยครับ
ในช่วงเวลาที่ต้องการความเชื่อมั่นจากนานาชาติมากที่สุด กลับมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น มันบ่อนทำลายความน่าเชื่อถืออย่างรุนแรงเลยนะคะ
มันทำลายทุกอย่างเลยครับ จะไปขอเงินสนับสนุนเพิ่มจากสภาคองเกรส หรือจากสหภาพยุโรปได้ยังไง ในเมื่อมีข่าวว่าเงินช่วยเหลือล็อตก่อนๆหายไปในกระเป๋าใครก็ไม่รู้ มันเป็นหมัดที่ชกเข้าที่ความชอบธรรมของรัฐบาลเคียฟโดยตรง
และในขณะที่ปัญหาคอร์รัปชันกำลังกัดกินจากภายใน ก็ยังมีวิกฤตเรื่องกำลังคนที่มันย้อนแย้งและน่าสลดใจมาก คือในขณะที่กองทัพขาดแคลนทหารอย่างหนัก ชายหนุ่มชาวยูเครนกลับพากันหนีออกนอกประเทศเป็นว่าเล่น
มันเป็นความย้อนแย้งที่น่าเศร้าครับ หลังจากรัฐบาลออกกฎผ่อนปรน ให้ชายอายุ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ปี เดินทางออกนอกประเทศได้ชั่วคราว ปรากฏว่ายอดผู้ชายชาวยูเครน ที่เดินทางเข้าเยอรมนี พุ่งจากสัปดาห์ละไม่กี่สิบคน กลายเป็นกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อสัปดาห์ในทันที
แล้วทางเยอรมนีว่ายังไงบ้างคะ
ไม่พอใจอย่างรุนแรงครับ ถึงขั้นมีการโทรสายตรงจากเบอร์ลิน ถึงประธานาธิบดีเซเลนสกี้ เรียกร้องให้หาทางรั้งตัวคนหนุ่มสาวเหล่านี้ไว้ เพื่อต่อสู้ปกป้องประเทศ มันสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาภายในของยูเครนกำลังลุกลามไปสร้างความตึงเครียดกับพันธมิตรคนสำคัญแล้ว
ถ้างั้นพอจะสรุปภาพรวมของพายุที่สมบูรณ์แบบลูกนี้ได้ไหมคะ ว่าตอนนี้เคียฟกำลังเผชิญกับอะไรอยู่
ภาพรวมคือเคียฟกำลังถูกบีบจากทุกทิศทุกทางจริง ๆ ครับ แนวรบกำลังถูกรัสเซียรุกคืบ ผู้สนับสนุนหลักอย่างสหรัฐ เริ่มส่งสัญญาณถอยสหภาพยุโรปหมดแรงทั้งทางการเงินและการเมือง กองทัพขาดแคลนทุกอย่างตั้งแต่คนจนถึงกระสุน คอร์รัปชันทำลายความน่าเชื่อถือจากภายใน และคนหนุ่มสาวที่เป็นอนาคตของชาติก็กำลังหนีเอาตัวรอด มันเหมือนกับยูเครนกลายเป็นเบี้ยบนกระดานหมากรุกของมหาอำนาจ ที่แทบจะไม่เหลือความสามารถในการกำหนดชะตากรรมของตัวเองอีกต่อไปแล้ว
การเจาะลึกในวันนี้ทำให้เห็นภาพที่ซับซ้อนและน่ากังวลมากเลยค่ะ ชัยภูมิของยูเครนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความกล้าหาญของทหารที่แนวรบอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่มันถูกกำหนดโดยจุดอ่อนภายในที่กำลังปะทุ กลยุทธ์ที่เปลี่ยนไปของรัสเซีย และที่สำคัญที่สุดคือเจตนารมณ์ของพันธมิตรตะวันตก ที่ดูเหมือนกำลังสั่นคลอนอย่างหนัก
ครับ และเมื่อพิจารณาองค์ประกอบทั้งหมดนี้ ทั้งความแตกแยกภายใน ความเหนื่อยล้าทางการเงินของยุโรป และการเปลี่ยนโฟกัสเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐ มันก็เกิดคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อการดำรงอยู่ของยูเครนในตอนนี้ อาจจะไม่ใช่แค่กองทัพรัสเซียที่อยู่อีกฟากของสนามเพลาะอีกต่อไป แต่เป็นการกัดเซาะอย่างช้าๆของโครงสร้างพันธมิตรที่พวกเขาเคยใช้เป็นเครื่องค้ำจุนเพื่อความอยู่รอดใช่หรือไม่ครับ